สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับวันนี้ เรากำลังจะไปหาข้าวกินสิได้หยังกินข้าว สิได้ข้าวหยังกิน <coughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านแพงพี่น้องครับ อันนี้ก็บ้านป่าอำนาจ ทางพุ่นก็ไปโกสุม ทางพี่ก็ไปขอนแก่น นะครับ เดินทางไป หากินข้าวก็สิได้เซเว่นคือเก่าครับพี่น้อง เมื่อกี้ไปโดมไปหาพ่อแล้วก็ไปเอา พัสดุให้น้องเบียร์นะครับ ปีนี้ลงทุนหลายบักคัก ปีนี้น้องเบียร์ลงทุนเยอะมาก กับชุด มงกุฎ เครื่องสำอางกระเป๋า แต่ว่ากะ คือว่าเนาะยังบ่มีสปอนเซอร์แต่ว่านางก็ใช้เงินส่วนตัวเดะ เงินเก็บ เงินออม
เงินเก็บซื้อว่า
เออ
เราไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่ามีคน
เอาเออ
มาคอย support นะทุกคนเข้ามาหมอลำ มันคือการลงทุนเยอะอยู่แล้ว ถ้า
แม่น
จะให้สวยงามเลยมันก็ต้องเป็นแบบ สั่งทำเนาะบ่ว่าสิชุด
เออเออ
หรือว่ามงกุฎ
เออนะ
มงกุฎปีนี้หนูก็สั่งทำนะเป็นแบบครบเซตแต่ว่าบ่มีสร้อย
อ่า
ไม่เอาสร้อยเพราะว่าเป็นคนบ่มักใส่สร้อยใหญ่แล้วก็เป็นคนแพ้ตะกั่ว
อ๋อ
ก็เลยเอาอันเล็กๆพออะไรเงี้ยเอาอันเก่าที่มันใส่ได้อยู่ก็เลยเอาแค่มงกุฎมงกุฎกับชุด 10,000ค่ะพี่น้องนะคะ ปีนี้ใส่เป็นคริสตัลนะคะ
อ่า
เป็นคริสตัล A5
A5
ใช่ A5 เป็นคริสตัลแบบเล็กๆอะทุกคนปีนี้ไม่ได้ใช้เม็ดใหญ่ไม่ได้ใช้ลายใหญ่ ใส่เป็นลายหน่อยๆอันนี้คือลายเล็กๆนะทุกคน
บางคนเพิ่นบ่รู้อะไรคือคริสตัลอะไรคือ A5 A4
เออเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะเนาะ
ใช่
หมอลำมันก็จะมีแบบว่าเกรดต่ำๆเลยก็จะเป็นกระจกแต่ว่ากระจกมันก็จะลอกง่าย
เออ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  อ่านี่เข้าใจแล้ว
ลอกง่ายก็คือส่วนนั้นเขาใส่ไปสักพักนึงมันก็บ่เหลื่อมแล้วแม่
อ่าเออ
แต่ว่า A5 มันก็เทียบ แท้ของชวาชวานี่คือมันจะเม็ดนึงนะพี่น้องเม็ดน้อยๆน่ะ100 กว่าบาท
อ่า เม็ดละ100กว่าสิเต็มชุด
แม่นก็จะเต็มสุดแม่นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น A5 น่ะ มันก็10บาท เม็ดละ10บาท
เม็ดละ10 บาท
แม่นค่ะ
กว่าจะเต็มชุดเหมือนกัน
แม่น ใส่เทื่อนึงเบิดเทื่อละ3-4พันค่ะพี่น้องนะคะ
แม่นครับ
ชุดปักว่าจะเลี้ยวนะคะ
กว่าสิได้ใส่งามๆให้ขึ้นไปเบิ่งเทิงร้าน
แม่นค่ะ มันก็ ฉะนั้นแล้ว A5 ในการทำมงกุฎของหนูก็คือจะใช้เป็น A5 นะ
เออ
ทุกคนนะคะ A5 มันถึงจะเหลื่อมแล้วก็อยู่ได้ด้นอยู่ได้ทนกลัวนะคะ แล้วก็หนูใช้เป็นลายไม่เยอะมาก เป็นลายไม่เยอะมาก ก็คือมันก็จะมีที่ต้องใส่ก็คือตุ่มหูเนาะที่มันห้อยออกมากับ
บินบ่
บินแม่นค่ะ ที่มันต้องห้อยลงมาก็คือต้องใส่ลายนะ ก็ชุด10,000นะทุกคนถือว่าถูกที่สุดแล้ว
ป๊าดหมื่นถูกที่สุดแล้ว 10,000
บางร้านมันก็ถูกกว่านี้ก็มีแต่ว่ามันจะไม่ทนของเหล็กนะเห
อืม อาๆๆ
ล็กที่มันใส่เชื่อมแน่นในอันของมงกุฎนะคะพี่น้องปกติมันต้องใช้เป็นไม่ใช่ตะกั่ว
ตะกั่วตะกั่ว อ้าวเหรอ
มันเป็นเหล็ก
เหล็กเหรอ
ปกติใช้ของมงที่ทำมงกุฎเขาจะใช้เป็นสีทองใช่ไหม
อา
บางร้านอ่ะเขาใช้เป็นลวดแบบธรรมดาแบบเหล็กปกติแล้วมันหักแล้วมันไม่สามารถที่จะเชื่อมได้นะ
อืม
ของหนูมันค่อยซื้อมาแล้วอันกล่องแขนเนาะตอนนั้นหนูให้ร้านเขาเจ้าร้านหนึงเฮ็ดให้มันถือได้พี่น้อง ปกติกล่องแขนสองข้างนี่มันจะอันละพันแหม บัดนี้หนูไปซื้ออันละ500พี่น้อง
อืม
หักแหมหักแบบว่าบ่สามารถที่จะเชื่อมได้เลยสิแหมมันซ่อมไม่ได้นะทุกคนพอซ่อมมันก็หักพอซ่อมมันก็หักพอซ่อมมันก็หักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กสีทองที่เขาเจ้าเฮ็ดมานี่ก็คือมันยืดหยุ่นได้ไหมไอ้
อ๋อ อาๆ
มันยืดหยุ่นได้เวลามันหักหรือว่าเนี่ยเราใส่ตะกั่วแตะมันก็ได้แล้วจังซี่แหม
อืม ข้อดีข้อเสียของมันก็มี
แม่นเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะซื้อหรือว่าอะไรเราต้องไม่ใช่ว่าเห็นราคาถูกแล้วเราไปซื้อเลยนะทุกคนเราต้องศึกษาก่อน
ถูก เออนั่น
ตอนที่หนูเข้ามาเป็นหมอลำแรกๆบอกซื่อๆว่าหนูโง่คักเด้
เออ
หนูผู้ใดขายหยังหนูก็ซื้อสิแหมเพราะคนเขาที่เขามีประสบการณ์มันคือมาถามก่อนสิแหมคือไอ้เห็นไอ้แซมว่าเวลาเราซื้อสุดมันมาซื้อหยังเราก็บ่ได้ถามมูลแหม
เออๆ เออๆๆ
สุดท้ายแล้วมันก็เสียดายไงเหมือนชุดเพชรเหมือนกันบางทีเขาก็เฮาบ่ได้ฮู้ว่ามันราคาประมาณนี้โครงประมาณนี้เวลาเฮาไปซื้อสิแหม
เออๆ เออๆๆ
ซื้อมาแล้วบางเทื่อขีดตะเล่ขาดแน่แอวขาดแน่จังซี่นะ
เออๆ
เขาก็บ่ได้มาฮู้หม้องนั้นนะปกติแล้วเวลาเราจะ สั่งมงกุฎที่ว่ามันทุกคนว่าทำไมมันต้องแพงทำไมนี่ทุกคนการใช้งานน่ะมันไม่เหมือนกันนะ
อา
หนึ่งถ้าเฮาใส่ของถือฝนตกนิดๆหน่อยๆจังซี่แหม
เออ
ถ้าเราดูไม่ได้มาเป่าใดหรือว่าอะไรให้มันแห้งนะทุกคนมันขึ้นขี้สนิมได้
อืม อืม
มันขึ้นขี้สนิมได้เลยล่ะก็อัน เวลาเฮาใส่ขึ้นไปปุ๊บมันจะบ่เหลื่อมดิ
อ๋อ
แม่นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคนที่ไหนที่เขาแบบมีเครื่องเพชรนะเขาจะดูแลดีมากเลยเขาสิล้างซันไลต์แบบคัดบักคักค่ะพี่น้องนะคะ
เออ
กับชุดเพชรเนี่ยเขาจะซื้อถุงมาใส่บ่ให้มันขูดเพราะว่าถ้ามันขูดแล้วมันจะบ่สวย
อืมเฉพาะเขามีถุง
แม่น
ใส่ อั่นชุด
ของหนูก็ซื้อถุงมาใส่ เพราะฉะนั้นรักษาของมันต้องรักษาดีๆไม่งั้นมันก็จะขึ้นขี้สนิมเพราะว่าของหนู
เพราะว่าเราออกงานซุมื้อเนาะ
ก็ค่อยขึ้นมาแล้วขูดขี้สนิมเพราะว่าหนูเคยซื้อมาแล้วอันถูกหนูใส่ตั้งแต่ถือจนว่าแพงพี่น้องสุดท้ายแล้ว
อืม
มันไม่ได้ว่าถูกหรือว่าแพงหรอกพี่น้องของสั่งทำเนาะ
เออ
ของสั่งทำหนึ่งมันต้องรอ ของหนูนั่นหนูเคยสั่งเนาะปกติหนูใช้ของพี่จ๊ะเอนิยมศิลป์
อืม
ถ้าผู้ใดเคยซื้อน่ะจะรู้ว่าเขามีชื่อเสียงกับการทำเครื่องเพชร
เครื่องเพชร
แม่นค่ะแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะ สูงอยู่
อา
ปีที่แล้วหนูสั่งเครื่องเพชร14,000กับล้านหนึ่งแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ลงคิวให้อันนี้ก็ไม่โทษกันนะทุกคนแต่ว่าหนูเขาก็ให้ตังค์มาเต็มแล้วแหละ แล้วแต่ว่าลายมันก็สวยแหละพี่น้องนะคะแต่ว่าหนูมันจะเปิดวงแล้วเพิ่นก็รอบ่ได้ตอนนั้นเราต้องใส่เงินเราก็เลยบ่ได้เอาก่อนนะคะเราก็เลยมาสั่งอีกร้านหนึ่ง
อืม
ร้านหนึ่ง เป็นร้านเดียวกันกับน้องอิงนะที่ทำไอ้มงกุฎเอที่มันเป็นรูปอันกลมๆมันคล้ายๆกันไหม
ถือว่าหายากเดะ ในวงการหมอลำอะที่ซัปพอร์ตตัวเองได้
ใช่
ถือว่าหายากมากมากเลย
แต่ว่าปีนี้เรา ขี้คร้านมาถือคำครหาเวลาเขาเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเพิ่นแหมแล้วเพิ่นก็สิแบบว่า เสียดายมากเลยไม่น่าให้มาลัยเลย ไม่น่าให้ทิปไม่น่าให้อะไรรู้สึกว่าเราเสียใจ
เออเออ เออ เออ
เสียความรู้สึกเราก็เลยแบบเอองั้นเราก็ซื้อเองดีกว่าไม่รับคำแบบนั้นดีกว่า เก็บเท่าใดก็ซื้อได้ส่ำนั้นมีเท่าใดก็ใส่ส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็เป็นคน
แม่น
<laughs> หนูก็เป็นคนจังซี่ล่ะพี่น้องนะคะธุรกิจ
เออ บ่ มันน่ามันก็บ่ได้ว่าเราอันนี้ดอก
การอะไร
แต่ว่าเรารู้จักเก็บเงินมากกว่าเนาะ
แม่น คันแม่นข่อยไปโพสต์อีกว่า อันสมมุติเด้อสมมุติว่าข่อยโพสต์ว่า อันต้องการสปอนเซอร์มงกุฎจังซี่เจ้าฮู้บ่คนที่สิด่าข่อยคนแรกคือไผ
เออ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  ไปผู้ใด
พ่อใหญ่กรรชัย
เออ นั่น แม่น
<laughs> แกบอกว่าอยากได้อะไรต้องหาเองต้องขยัน นี่ล่ะคือคำคือข้อหนึ่งที่หนูต้องจารึกไว้ในใจว่า
แม่น
เราต้องหาเอง
เออ
ถ้าเราไปพึ่งแต่ FC บางทีมันก็ไม่ได้นะจังซี่นะเออนั่นล่ะ
อืม ไปลงไปซะก่อน ร้อน
แล้วเขาโพสต์ชื่อว่าอันปีนี้ซื้อของใหม่เยอะมาก มันต้องซื้อเด้พี่น้อง เพราะว่ามัน 3 ปีแล้ว
เออ เออ
เนี่ย3 ปี ปีที่4นี่หัวแต่ได้ซื้อของใหม่เด้
เออ
<laughs> พอยังกันใช่เพิ่นว่า อันแล้วก็โพสต์รับสปอนเซอร์เพิ่นน่ะเอาก็พอบรรลุ300เห็นแล้วแล้วว่า
เออเออ
เพราะฉะนั้นแล้วเปิ้นข่อยสิถือหมู่เจ้าว่าข่อยถือพ่อข่อยได้แล้วบ่ต้องห่วงนะคะ
แล้วก็ <laughs>
อันนี้แล้วไม่มันก็ดีนะมันฝึกให้เราเก็บตังค์
แม่น
อะไรที่มันซื้อเองแล้วการที่เราหาเองอะมันมีความสุข
มันมีความสุข
บางคนหนูโพสต์ว่าอั่นวันนี้จะกินอะไรดี แล้วเพิ่นก็ว่า อันพอมีตังค์แล้วก็คือเอยก็กินอะไรไม่ได้ก็ คิดอะไรไม่ออกจริงๆมันบ่แม่นค่ะพี่น้องมันบ่มีหยังขาย ทุกคนเวลาซ้อมมันเลิกดึกอะมันไม่มีอะไรขายนะ
อืม
แม่นบ่
แม่น
แล้วเราก็ไปหาซื้อแบบ หิวแล้วก็ออกไปซื้อเลยบ่ได้เด้พี่น้องเราต้องให้เพิ่นเลิกก่อน
แม่น ต้องรอให้มันเสร็จก่อน
ใช่
ต้องออกพร้อมกัน
ใช่
ตี 1ก็ต้องตี 1นำกัน
แม่นถ้าเราปีหนึ่งก็
เรา ยังว่ามีรถเดะ แต่คนที่เขาบ่มีรถ
แม่น
ซี้นะ
ไม่ใช่ว่าเราหิวแล้วเราออกมาซื้อได้เลย มันไม่ใช่นะทุกคนเราต้องท่าเด้เราต้องท่าเลิกพร้อมหมู่เราเห็นแก่ตัวไม่ได้
แม่น เออ
เราต้องเห็นแต่ส่วนรวมด้วย
เออ เอ้า พ้อคลิปต่อไปครับ